ครับวันนี้เรามีการออกบทวิเคราะห์ของตัว INTUCH นะครับพูดถึงเรื่องพูดถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือผลการประชุม วิสามัญนะครับของเมื่อวานนี้แล้วก็มีเรื่องที่สองก็คือเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสสามนะครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยเรามองว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกว่าที่เราคิดไว้มากนักนะครับเราแนะนำแค่ถือนะครับราคาเป้าหมายยังเป็นเหมือนเดิมที่ แปดสิบเจ็ดจุดสามสาม บาทนะครับ ขอเริ่มด้วยขอเริ่มต้นด้วยตัว อี จี เอ็ม ก่อนนะครับมีเรื่องใหม่ก็คือว่าก็เราพอดีเรามีโอกาสได้เข้าประชุมด้วยนะครับก็การประชุมค่อนข้างไหลลื่นนะครับไม่ได้มี คำถามอะไรที่ รุนแรงนะครับแล้วก็ผลการโหวตเนี่ยก็ค่อนข้างท่วมท้นนะครับ ผู้ถือหุ้นที่เข้าประชุมเนี่ยโหวตให้กับดีลการควบรวมเนี่ยถึง เก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่โหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น สามสิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับจะได้เป็น put option นะว่าสิทธิที่จะขายหุ้น INTUCH เนี่ยให้กับตัว INTUCH ที่ราคา เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการขายจะอยู่ประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับถ้าเอา สามสิบสี่ ล้านคูณ เก้าสิบเอ็ด บาท ก็คือ INTUCH ต้องเต็มเงินไปประมาณ สามพัน ล้านนะครับ
อืม
เอ่อ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะครับก็ผู้ถือหุ้นผ่านแล้วต่อไปก็ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ นะครับ ซึ่ง INTUCH ไม่มีเจ้าหนี้นะครับ แล้วก็หลังจากเจ้าหนี้เสร็จก็จะไปคุยไปทำเรื่องการซื้อหุ้นของ Advance แล้วก็ไทยคม ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะมีสาระสำคัญอะไรเพราะราคาเสนอซื้อกับราคาหุ้นในกระดานของหุ้นทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างห่างกันเยอะ ดังนั้นไม่น่าจะมีผู้ถือหุ้น Advance แล้วก็ไทยคมรายในเนี่ยเอาหุ้นมาขายคืนให้กับ INTUCH นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นที่โหวตไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลครับสำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังนะครับซึ่งเราคาดว่าจะอยู่ประมาณสองบาทต่อหุ้น นะครับแล้วก็ผลกำไรพิเศษนะครับ ปันผลพิเศษนะครับ สี่บาทห้าสิบ นะครับแล้วก็จะมีการทำการแลกหุ้น นะครับแล้วก็เอาบริษัทใหม่เนี่ยเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นภายในไตรมาสสองปีหน้านะครับ
อืม
มาสู่ตัว พรีวิว ไตรมาสสามเร็วๆนะครับก็คืองบจะออกวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ เราคาดกำไรสุทธิไว้ที่ สามพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับแต่ถ้าหักตัวการด้อยค่าจากเงินลงทุนในสตาร์ทอัพเนี่ยกำไรปกติจะอยู่ สามพันสามร้อย นะครับเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นงบที่ดีแต่ว่าดีน้อยกว่า Advance ถ้าจำได้ Advance เนี่ย โต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนแล้วก็โตเอ่อติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้โตแค่ เก้า year on year แล้วก็ติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ
ครับ
เอ่อในในแง่ของตัวราคาหุ้นนะครับก็ราคาหุ้น INTUCH ก็ขึ้นมาค่อนข้างดีก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่มีหุ้นนะครับเอ่อตอนเนี้ยตัว
อืม
valuation gap ถ้าจำได้เราเคยคุยกันแล้ว ตอนนั้นเนี่ย valuation gap อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ Advance
ใช่ จำได้เลย
แล้วอยู่กับ แปดเปอร์เซ็นต์ กับตัว GULF นะครับตอนนี้ gap มันแคบลงแล้วตอนนี้เหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Advance แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ กับ GULF เราเชื่อว่า gap จะปิดนะสุดท้ายเนี่ยจะเหลือศูนย์นะครับเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะเหลือศูนย์แน่ๆนะครับแต่ว่า upside ตรงนี้ไปเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยแล้วมันไม่ได้เยอะเหมือนก่อนหน้านั้นที่เราเคยคุยกัน
พี่พิสุทธิ์ครับ ผมรบกวนถามนิดนึง
ครับ
ปิด gap ศูนย์เนี่ยจาก discount เนี่ยคือราคา InTouch เท่าไหร่พี่
เอ่อถ้าวันนี้ราคา Advance อยู่เท่าเดิมนะนะครับอ่าปิด
อืม
gap ศูนย์ Advance INTUCH ก็คือร้อยบาท
โอ้
นะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับอ่าก็ดังนั้นเนี่ยในแง่ของคำแนะนำนะครับเรายังแนะนำแค่ถือนะสำหรับตัว
อืม
INTUCH นะครับอ่าราคาเป้าหมายยังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสามสาม นะครับ
อืม
เรามองว่าเอ่อถ้าราคาหุ้นขึ้นต่อนะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นโอกาสในการเริ่มขายทำกำไรจริงๆเราก็บอกให้ขายมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่หุ้นก็ยังขึ้นต่อนะครับก็ยังให้ขายอยู่นะครับแล้วก็รอจังหวะที่เอ่อเราเชื่อว่า New Flow บนเรื่องของการประมูลเนี่ยเริ่มเห็นกระแสเริ่มมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในอีก สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยกระแสนี้จะแรงขึ้นนะครับแล้วเราว่าจะเป็นตัวกดดันในแง่ของราคาหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับตรงนั้นเราน่าจะได้จังหวะในการเข้าซื้อที่ราคาดีกว่านี้นะครับหลักๆก็ประมาณนี้ครับ
ได้ครับ แล้วจริงๆแล้วไทม์ไลน์มันใกล้เคียงกับที่พี่พิสุทธิ์เคยพูดกล่าวไว้เลยนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เริ่มเห็นข่าวแล้วนะครับ ได้ข้อสรุปแล้ว กสทช.ลุยประมูลคลื่นมือถือชงสองความถี่ต้นปี หกแปด รองรับ หกจี นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดกันนะ อย่างที่พี่พิสุทธิ์บอกนะครับ ว่าถ้าจะประมูลตรงนั้นเนี่ย ปลายปีนี้อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าใครเข้าได้ ใครเข้าไม่ได้ ราคาต้น ราคาปลายเป็นยังไงนะครับ พี่พิสุทธิ์ครับ ลงมาคำถามนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่เรามีการประชุม internal กันนะครับ คำถามที่ผมถามพี่พิสุทธิ์กับทางเอ่อ marketing ของเรานะ ถามว่า
อืม
ตอนนี้เรา InTouch เนี่ยเทรด discount มาตลอด ซึ่งเข้าใจครับทุกอย่างมันจะมี discount มี premium มี มี par นะครับ ก็เทรด discount มาตลอดนะครับ บางทีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางที สิบเปอร์เซ็นต์ บางที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกลไกของตลาด แล้วก็ตามพัฒนาการของเครือด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราบอกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ Advance หนึ่งร้อย InTouch บน par เนี่ย มันมีโอกาสไหมที่มันจะเทรด InTouch จะขึ้นมาเทรด พรีเมียม และในอดีตเนี่ยมันเคยเทรดพรีเมียมไหมพี่
อ่าอย่างนี้ครับเอ่อ มีช่วงที่ discount มาก discount น้อยแล้วก็มีพรีเมียม ทุกครั้งการมีพรีเมียมเนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีดีล นะครับถ้ามองไกลไปตอนมากๆเลยก็คือตอนที่เอ่อคุณทักษิณขายหุ้นให้เทมาเส็ก
โอเค
นะตอนนั้นก็มีพรีเมียมนะครับรอบที่สองก็คือที่มีพรีเมียมก็คือตอนที่
อา
GULF เนี่ยเข้ามาซื้อ เอ่อตัว INTUCH แล้วก็ทำคำเสนอซื้อนะครับอ่าตอนนั้นก็มีพรีเมียมนะครับตอนนี้เราก็ดูอยู่ว่าอาจจะมีพรีเมียมหรือเปล่าแต่
InTouch ใช่
discount เนี่ยน่าจะปิดแน่ๆทุกครั้งที่มีดีล นะครับอ่าดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นแต่คำถามก็คือว่าหลังจากปิดแล้วแล้วหลังจากดีลจบแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงนะครับต้องต้องบอกแบบนี้รอบนี้อาจจะไม่เหมือนกันในอดีตในอดีตเนี่ย INTUCH มันยังมีสถานะอยู่นะเป็นบริษัท แต่รอบนี้เนี่ยตัว INTUCH เนี่ยมันจะหายไป <coughs> คำถามต้องไปถามว่า
อืม
ไอ้ Newco เนี่ยที่ก็คือบริษัทที่จะเกิดจาก
ทำอะไรได้บ้าง
InTouch กับ
อา
GULF บวกกันเป็น Newco เนี่ย ที่ถือ Advance โดยตรง นะครับเวลานักวิเคราะห์คิด valuation ของ Newco เนี่ย แล้วเอาคือเอา Advance เข้าไปรวมเนอะจะใส่ discount หรือไม่ถ้าจะใส่จะใส่เท่าไหร่
อา อาน่าสนใจ
อ่าอันนี้ต่างหากที่จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับในมุมของเราเนี่ยเราก็เชื่อว่า มันมันมันก็มีหลายบริษัทนะที่เป็นลักษณะของ holding แบบนี้นะครับแล้วเกือบทุกบริษัทเนี่ยก็จะมี discount นะครับ
อา ถูก
อ่าเพียงแต่ว่า เท่าที่เราศึกษามาดูเนี่ย ความกว้างความแคบของตัว Discount เนี่ย ขึ้นอยู่กับเงินปันผล ที่บริษัทลูกหรือบริษัทร่วมเนี่ยส่งผ่านมา บางทีบริษัทร่วมเนี่ยมีแต่กำไร บันทึกกำไรใหญ่เลย
แต่ไม่ยอมส่ง
แต่ไม่มีปันผลอันเนี้ย
แต่ถ้าไม่ ไม่ส่งอะมันก็จะ discount อย่างงี้แหละเออ
อาใช่ discount มันก็จะกว้างแต่ถ้าบริษัทไหนบริษัทไหนส่งเยอะๆเนี่ยอ่ากำไรร้อยปันผลร้อยส่งมาให้แม่เนี่ยอันนี้
อาถูกๆเมกเซนส์
discount ก็จะแคบ อ่าซึ่งซึ่งเราก็มองว่า Advance น่าจะเป็นในในแบบหลังนะเพราะว่า GULF ก็มอง Advance เป็น Cash Cow อยู่แล้ว
อาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเสริมต่อพี่พิสุทธิ์นะประโยคเมื่อกี้ผมว่าเป็นประโยคคลาสสิกสำหรับเรื่องของตัว
นะครับ ครับ
discount holding เลยนะว่าถ้าแม่เอาเงินไปลูกเอาเงินไปลงทุนในลูกแล้วแล้วลูกงอกเงยงอกเงยงอกเงยเนี่ยแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยส่งผลขึ้นมาที่แม่ผ่านปันผลพิเศษขึ้นมาหรือว่าเป็น payout แบบอัดเต็มๆเนี่ยอันเนี้ยผมว่าแม่ไม่ควรเทรด discount นะ นะแต่ว่าสิ่งที่ต้องตามต่อผมเสริมต่อพี่พิสุทธิ์คือ ตอนนี้ ลูกโตหมดแล้วนะครับอาจจะเหลือไทยคมนิดนึงนะครับต้องรออีกประมาณสักปีสองปีนะแต่เดี๋ยวโตแน่สองปีนะครับแต่ตอนนี้ GULF เนี่ยอาจจะใช้อาจจะมี room ในการ leverage ละแสนกว่าล้านนะอย่างที่บอกไปแล้วก็ Data Center ห้าสิบ เมก plan ของเขาส่วน เอ ไอ เอส เนี่ยอันนี้ wait and see นิดนึงเพราะว่ารู้ว่ามีเงินนะครับแต่ก็เอาเงินลงไปลงทุนในบอร์ดแบนด้วยนะแต่ส่วนอีกอันนึงเนี่ยข่าวที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือเข้าร่วมประมูล Virtual Bank นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าการประมูล Virtual Bank รอบนี้จะใช้เงินมากน้อยแค่ไหนแล้วเงินที่ generate ออกไปในในการลงทุนใน Virtual Bank เนี่ยมันจะมี return มันจะมี ไอ อาร์ อาร์ กลับมาคุ้มทุนหรือเปล่าแล้วส่งเงินกลับมาที่แม่ได้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ถ้าตอบเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากว่าถ้าถ้า Data Center ของ GULF ทำประสบความสำเร็จเงินแสนสี่ utilize ได้เช่น ไอ อาร์ อาร์ สิบเปอร์เซ็นต์ Equity ไอ อาร์ อาร์ แบบบวกๆไปแบบนั้น เอ ไอ เอส เอาเงินไปลงทุนใน Virtual Bank ปรากฏผลตอบแทนออกมาดีแน่นอนครับเอ่อมันมีโอกาสสูงมาก ที่ InTouch จะเทรดไปที่พรีเมียม นะแต่ตอนนี้ใช้คำว่ามันอาจจะมองเร็วไป สอง เรื่องนี้นะครับผมว่ามันอาจจะต้องรอดู Virtual Bank เอ ไอ เอส นิดนึงก่อนประมาณสัก สอง ปี เพราะว่าถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยมัน submit ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน มันจะประกาศผล ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ประมาณ หก เดือนอ่ะประมาณกลางปีหน้า มันจะประกาศผลกลางปีหน้า แล้วเดี๋ยวจะรู้แล้วว่าไอ้ห้าเจ้าที่ประกาศเข้าไปเนี่ยสามเจ้าที่จะได้แล้วสองเจ้าที่จะไม่ได้เนี่ยคือใคร แล้วก็รอดูแผนการใช้เงินของเขาแผนการเศรษฐกิจเราตอบรับกับ Virtual Bank มากน้อยแค่ไหน ส่วน GULF นี้ก็รอ Data Center ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วดูว่า Return จริงๆเป็นยังไงนะส่วนสุดท้ายแล้วค่อยกลับมาดูที่ Newco ผมสรุปกับที่สุดประมาณนี้